สวัสดีค่ะ วันนี้ทิชาจะมาแนะนำแอปพลิเคชันที่สอนภาษาอังกฤษลูกนะคะ ปกติก็ไม่ค่อยมีเวลาอยู่กับลูกค่ะทำงานแล้วช่วงนี้เรียนออนไลน์ ถ้าเกิดเราไม่อยู่เขาก็จะแอบเล่นเกม แบบบางทีก็แอบปิดเสียงเล่นอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราไม่รู้ น้องก็จะไม่ค่อยสนใจท่องศัพท์ ก็คือได้ลองใช้แอปพลิเคชันสอนภาษาอังกฤษมาหลายตัวแล้ว
ตอนนี้คุณแม่ได้มาเจอกับแอปพลิเคชันตัวใหม่ Fun English by Studycat ค่ะ
เป็นแอปที่เรียนภาษาอังกฤษผ่านเกมค่ะ ใช้งานง่ายสะดวก คือน้องก็ได้ภาษาด้วย ได้ความรู้เรื่องภาษาอังกฤษเยอะเลย
They are purple.
They are purple.
พับผม
Purple.
It is pink.
Pink.
Two tigers.
Two tigers.
ใช้งานง่ายผ่านมือถือผ่านแท็บเล็ตนะคะ ส่วนใครที่มี iPad ก็ใช้ผ่าน iPad ได้เลย น้องน้องสนุกมากค่ะ น้องคือแบบไม่เบื่อเล่นตลอดเรียนตลอด ได้มาตรฐานจากเคมบริดจ์แล้วก็มีบทเรียนมากกว่า 191 บทเรียนเลย ซึ่งราคาก็พอๆกับพวกแอปสตรีมมิ่งดูหนังฟังเพลงทั่วไป แต่นี่มันเป็นการลงทุนให้ลูกเราค่ะ ที่ชาคิดว่ามันคุ้มค่ามากๆ
พิเศษ ราคาเพียง 1,199 บาท จากปกติ 1,900 บาท
ค่ะสำหรับคุณแม่ที่สนใจอยากให้ลูกเรียนภาษาจีนด้วยนะคะ ก็จะมี Fun Chinese ด้วยที่ชาคิดว่ามันคุ้มมากๆเลยกับที่การที่ลูกได้เรียน2ภาษาเลยอ่ะ rabbit
A rabbit.
<laughs> ทำ